สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูของกินเล่นอร่อยอร่อยมาฝากอีกแล้วค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะทำมาแล้วใครๆก็ชอบมาทำกันเลยค่ะ เตรียมเผือกมาหนึ่งหัวนะคะ เผือกหนึ่งหัวของเรานี่ชั่งได้สี่ร้อยกรัมค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เผือกเราก็ปอกปอกล้างน้ำให้สะอาดค่ะ หลังจากล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้วขูดเป็นเส้นๆนะคะ เอาเผือกมาขูดเป็นเส้นๆ เผือกหนึ่งหัวนะคะ สี่สิบกรัม เวลาซอยหรือว่าขูดออกมาแล้วก็จะได้เยอะประมาณนี้เลยค่ะ
ต่อไปนะคะ เตรียมแครอทมาครึ่งหัวค่ะ เราไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เราสามารถขูดได้เลยค่ะ หรือใครอยากจะปอกก็ได้นะคะ
แครอทครึ่งหัวนะคะ เวลาขูดแล้วก็จะได้เยอะประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปเตรียมเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูบดค่ะ เตรียมมาทั้งหมดสองร้อยกรัม เตรียมกะละมังมานะคะ เอาเผือกใส่ลงไปในกะละมังเลยค่ะ ตามด้วยแครอทขูดฝอย แครอทขูดฝอยก็ใส่ลงไปหมดเลย ใส่ผงปรุงรสลงไปหนึ่งช้อน ของเรานี่ผงปรุงรสรสหมูนะคะ รสหมูรสไก่ได้หมดเลยค่ะ เกลือป่น เกลือป่นนี่หนึ่งช้อนชา น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่ใส่ลงไปทั้งหมดสองช้อนชานะคะสำหรับน้ำตาลทราย ตามด้วยพริกไทยนะคะ พริกไทยเล็กน้อยตามชอบค่ะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ หลังจากเราคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเสร็จแล้ว มาดูส่วนผสมต่อไปนะคะ ส่วนผสมต่อไปซอสฝาเขียว ใส่ซอสฝาเขียวลงไปเล็กน้อย ตามด้วยหมูบดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หมูนะคะสำหรับหมู ถ้าใครชอบหมูเยอะๆ ใส่หมูเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่นี้เราชอบทั้งผักทั้งหมู เราอยากให้ทุกอย่างมันพอดีพอดีกัน เราเลยแค่ใส่ใส่แค่สองร้อยกรัมก็พอค่ะ พอส่วนผสมนี้เข้ากันดีเสร็จแล้ว มาดูส่วนผสมสุดท้าย ส่วนผสมสุดท้าย แป้งทอดกรอบ ค่อยๆใส่แป้งทอดกรอบลงไป แป้งทอดกรอบเราจะใส่ทั้งหมดเจ็ดช้อนนะคะ อันนี้เราใส่แค่สี่ช้อนก่อน เสร็จแล้วเราจะคนให้เข้ากันค่ะ ใส่เพิ่มอีกสามช้อน หลังจากเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จแล้วนวดค่ะ นวดให้ให้ส่วนผสมนั้นนิ่มเหนียวนะคะ ส่วนผสมนี้จะไม่เป็นน้ำนะคะ เราจะไม่ให้เหลวเป็นน้ำ เราจะให้นิ่มเหนียวเป็นก้อนค่ะ พอขยำจนนิ่มดีแล้ว เราสามารถเอามาทำเป็นก้อนๆแบบนี้ได้นะคะ ปั้นเป็นก้อนๆ ลักษณะให้ปั้นเป็นก้อนๆได้แบบนี้ค่ะ ถ้าของใครทำเสร็จแล้วไม่สามารถปั้นเป็นก้อนแบบนี้ได้นะคะ เราก็สามารถเพิ่มแป้งได้ อันนี้ส่วนผสมเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาปั้นนะคะ ปั้นเป็นก้อนๆกลมๆแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ปั้นเรียงใส่ถาดไว้ สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้ บางคนอยากได้เมนูทำขาย เมนูนี้เอาไปทำเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเอาน้ำมันตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อน ใส่ขนมลงไปทอดเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ไฟใช้ไฟปานกลางนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงค่ะ น้ำมันนี้ต้องใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดน้ำมันไม่ท่วม ไม่ท่วมลูกขนมลูกขนมที่เราเราทอดนะคะ มันจะสุกไม่ค่อยทั่วถึง อาจจะใช้น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ แล้วเราก็คอยคนตลอดตลอดนะคะ เราทอดมาจนขนมสุกเหลือง ขนมสุกเหลืองแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ตักออกเลยค่ะ ถ้าสีเกรียมเกินไปก็จะทำให้ขนมกรอบแข็งเกินไปไม่อร่อยนะคะ ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน ส่วนที่เหลือเราก็ทอดต่อค่ะ
หลังจากทอดสุกแล้วก็นำมาจัดใส่จานทานกับน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มนี่จะเป็นซอสพริกก็ได้ ซอสพริกผสมน้ำตาลก็ได้ หรือจะเป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้ ของเรานี่น้ำจิ้มไก่นะคะ ผสมกับซอสพริก วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ น้ำจิ้มไก่มาซอสพริกมาผสมผสมกันก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปเคี่ยวอะไรเลย แค่นี้ก็ทำกินได้แล้วนะคะ ลองไปทำสูตรนี้ทานค่ะ ใครที่ยังไม่มีเมนูขายเมนูนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ ลองไปทำขายเลยค่ะ